น่ารักมาก ทำอึ้ง ไม่นึกว่าจะพูดแบบนี้ น้องเกลฉลองวันเกิดกัปตันชลธร ส่งยิ้มหวานก่อนพูดอยู่ข้างๆด้วยคำคำนี้ น่ารักจนเกินต้าน จนเอาอะไรมาฉุดก็ไม่อยู่แล้ว สำหรับน้องเกล ลูกสาวคนสุดท้องของชมพู่อารยา กับสามีไฮโซหนุ่มน็อตวิศรุต ที่ตอนนี้สามารถคว้าหัวใจของพี่ป้าน้าอามาครอบครองได้เกือบทั่วประเทศแล้วล่าสุด พลอยชวพร เพื่อนสนิทของชมพู่อารยา ก็ได้เผยคลิปขณะกำลังนั่งทานอาหาร เพื่อเป็นการฉลองวันคล้ายวันเกิดให้กับแฟนหนุ่ม กัปตันชลธร โดยมีน้องเกลและแม่ชมร่วมอยู่ด้วย โดยน้องเกลได้เล่นกับกัปตันอย่างสนุกสนาน อีกทั้งยังได้ช่วยเป่าเค้กในปีนี้ จากนั้นหนูน้อยยังส่งยิ้มหวาน พร้อมพูดอวยพรสั้นๆว่า Happy Birthday ถึงแม้จะพูดยังไม่ชัดเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เชื่อได้เลยว่ากัปตันชลธรต้องหัวใจพองโตในความน่ารักของน้องเกลอย่างแน่นอน